ถามน้องกระสือก็ได้
สวัสดีค่ะ จาก Thai Share Story Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ The Mall บางแคนะคะ เทศกาล The Ghost Halloween ค่ะ เดี๋ยวนะคะ วันนี้เราจะลองเข้าไปดูธีมงานของเขานะคะ นี่เขามีผีหัวว้าย <laughs> ผีหัวขาด อันนี้ผีหัวขาด นี่นี่เขาจะมีธีมแบบฮาโลวีนเต็มที่เลย ก็จะมีแบบเหมือนกับคนแต่งตัวเป็นผีออกมาเดินโปรโมทงานนะคะ นี่นี่เป็นผีกระสือ นี่ นี่นี่ที่ผีกระสือ นี่ <laughs> ว้าย น่ากลัวจังเลย ดูไส้สิโอ้ยกระสือสวัสดียังไงอะคะ โอ้ยน่ากลัวจังเลยอะเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูในงานนะคะ เขาก็จะมีเป็นคล้ายๆกับโซนนิทรรศการ นี่เขาจะมีโซนนิทรรศการด้วย นี่ข้างหน้างานจะเขียนว่าป่าช้าแตก เขาจะมีจุดจำหน่ายบัตรด้วยนะคะ ถ้าเราไปดูร้านค้าของที่ระลึกนี่ก็อาจจะไม่ต้องเสียเงิน แต่ว่าถ้าเข้าไปอีกแถบนึงเนี่ยจะมีค่าเข้าอยู่นะคะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับโซนบ้านผีสิง อันนี้ก็จะต้องซื้อตั๋วเข้าไปดูเหมือนกันนะคะ นี่นี่โซน นี่ The Ghost Halloween สอง นี่ก็จะมีคนแบบซื้อบัตรเข้าไปดูเหมือนกันนะคะแต่เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูโซนป่าช้าแตกนะคะ เป็นโซนนิทรรศการดู ตามมากับแอดเลยค่ะเพื่อนๆ ซื้อตั๋วตรงไหน
ซื้อตั๋วด้านด้านนอก
ไม่ซื้อตั๋วที่ว่า
อ๋อนิทรรศการด้านนี้เลยค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะ
รอ ค่ะ หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะ
ช่วงนี้ค่ะ
เราจะซื้อตั๋วเข้าไปดูนิทรรศการค่ะ ซื้อตั๋วเข้าไปดูนิทรรศการค่ะ
ด้านนี้เลยค่ะ
อ๋อติด wristband ด้วยเหรอ น้องมันน่ากลัวเปล่าอ่ะ
นิทรรศการมีผีบ้างปะปาย
ป่าปลายใช่ป่ะ
บ้านเอาไว้ถ่ายรูป
แล้วเราสัมภาษณ์ผีได้เปล่า
ได้คุยกับผีได้เลยครับ
อ๋อได้ใช่ไหมโอเค
อันนี้เป็นใบเสร็จนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ เขาบอกว่าเราสัมภาษณ์ผีได้ อุ้ย <laughs> ย่าน้อง พี่พี่ชอบผีผู้ชายนะ <laughs> ล้อเล่น นี่มีกระหังอยู่ด้านหน้าด้วย
จะถ่ายยายเลยเอา เอาแท็กมาแล้วไปถ่ายยายเลย
นี่ อ๋อเขาก็จะมีธีมแบบ เป็นคล้ายๆกับ เป็นคล้ายๆกับ เออ ศาลเจ้าอ่ะ มีเสียงจิ้งหรีดด้วย อุ้ย <laughs> อยู่ที่นี่มานานยังคะ
สามร้อยปีจ้า
โอ้ยอยู่มาสามร้อยปีแล้วว่าเบื่อมั่งไหมคะ
เอากับเบื่อสิจ้าพายายออกไปหน่อยสิมา
เอ้ ยยายอย่าพึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาออกไปแป๊บหนึ่ง
ได้นะ
ขอขอเดินเที่ยวก่อน
ได้เลย
นี่อันนี้ตาใช่ไหม
ได้ผัวยายเองละ
เออไม่ใช่จมูกหรอกตา
โอ้ยตาน่ารักอ่ะ
ทำไมมันมุงจังเลยแล้ว
ตาอยู่มากี่ปีแล้วคะเท่ายายเปล่า
เท่ากันกับยายนั่นละ
อ๋อเบื่อยายเบื่อยายมั้งยัง
ตาพูดได้หรือ
<laughs> ไม่กล้าพูดถ้าเบื่อเดี๋ยวไปด้วยกัน <laughs> เดี๋ยวเราลองเข้าเดินไปดู
เดี๋ยวข้าตามไป
จ้า
ไม่ต้องห่วง
<laughs> ใช่โอ้ยตา นี่นี่เขาก็จะเป็นธีมแบบ นี่มีแบบรถขายของด้วย นี่ นี่ก็จะมีแบบ พื้นเพลินนี่ทำแบบ เหมือนเป็น ธีมเหมือนเราอยู่ในแบบ ความมืด นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่จะมีฉาย ฉายภาพยนตร์ให้ดูด้วยค่ะ ภาพยนตร์สมัยก่อนเลย เฮ้ย โลงศพอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ที่เดินมานี่เหมือนจะมีรอยลง
ตรงนี้เดินเข้าไปได้ป่ะคะ
สุดนิทรรศการแค่ตรงนี้นะครับ
แค่ตรงนี้แล้ว
อ๋อสุดแค่ตรงนี้เหรอ
ทางออกของบ้านผีสิง
อ๋ออ๋อโอเค รูนี้ก็เข้าไม่ได้
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นทางเข้าประตู
อ๋ออ๋อโอเคโอเคอุ้ย เฮ้ยผีกระหังอ่ะ โอ้ย <laughs> ผีกระสือ เฮ้ย
วันนี้ถ่ายรูปได้นะครับ
เฮ้ย นี่ค่ะเขาจะแบ่งเป็นโซนไว้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในนี้ ในนี้เข้าไปได้ป่ะ
เข้าไปได้ค่ะ เข้าไปดูได้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เข้าไปชมได้เลยนะคะ
ค่ะ ไอ้ก็กล้ากลัวกลัว เพราะว่ามันก็ รู้ว่า เฮ้ย จะมีห้องอยู่ ตรงนี้จะเป็นแบบโซนนิทรรศการของเขานะคะ ต้องเสียค่าตั๋วเข้ามาหนึ่งร้อยบาท เอาไฟได้ค่ะส่องให้นิดนึงก็ได้ค่ะ เอาน่ารักเจ้าหน้าที่ก็ส่องไฟให้เราด้วย นี่ ค่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ ก็เข้าไปตรงนี้เป็นบ้านผีสิงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รูนี้ต้องเข้าจากข้างหน้า
เข้าจากข้างหน้าค่ะ
ค่าตั๋วเท่าไหร่อะคะ
เอ่อ
หรือว่า
หลังหลังละสามเก้าเก้าค่ะคุณพี่ขา
สามเก้าเก้ามีมีราคาเดียวใช่ไหม
แบบถ้าเป็นเหมาสี่หลังค่ะ
อ๋อมี
มีเหมามีราคาเหมาสี่หลังเลยนะคะ
อ๋อเหรอ
เป็นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อ๋อมันเข้าทีละหลังใช่ไหม
ค่ะเราจะออกทางนี้หมดเลย
หลังละสามเก้าเก้า
ใช่ค่ะ
เลือกเลือกได้ใช่ไหมว่าจะเข้าหลังไหนหรือว่า
เลือกได้
อ๋อแต่ถ้าสี่หลังเข้าทั้งหมดพันสองร้อย
เก้าสิบบาท
สองร้อยเก้าสิบ
หรือว่าจะมีเป็นแบบ fast lane ค่ะลูกค้าแบบไม่ต้องรอคิว เข้าได้เลย
เท่าไหร่อันนั้นเท่าไหร่
พันค่ะ
สองพัน แต่มันจะน่ากลัวน่ากลัว
สักหลังเลยค่ะ แนะนำค่ะพี่ค่ะ
มีถึงวันไหน
มีถึงวันที่เก้าพฤศจิกา
เก้าพฤศจิกาโอ้ก็อีกหลายวันเนาะ
อีกหลายวันเลย
ไม่เดี๋ยวต้องชวน
ชวนเพื่อน
ต้องชวนคนมาดูด้วยเพราะไม่งั้นไม่มีคนกอด
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกอดผีไม่ work เดี๋ยวเขาตามเดี๋ยวเขาตามกลับบ้าน อ๋อแล้วออกออกออกรูนี้
ใช่ค่ะ
อืมคราวนี้ก็จะเป็นแค่ธีมนิทรรศการเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะเห็นเป็นธีมไม่คล้ายธีมแบบ ป่าช้าวัดร้างอืมก็จะก็ได้อารมณ์เหมือนกันเนาะ ถึงวันที่เก้าเนาะ
วันที่เก้า
เก้าพฤศจิกาได้นี่คุณน้องเขาเป็นอ๋อเป็นเจ้าหน้าที่ <laughs> วันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ นี่ นี่ถ้าธีมนิทรรศการเนี่ยก็เราจะเสียค่าตั๋วแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะใครที่แบบว่าชื่นชอบแบบแนวนี้ก็ลองแวะเข้ามาชมได้นะคะแล้วเขาก็จะมีของที่ระลึกอะไรจำหน่ายด้วยค่ะ นี่ นี่เขาก็จะมีแบบธีม ผีตายายแล้วก็ผีกระหังนะคะอยู่ด้านหน้าเลย นี่มีเสื่อด้วย มีเสื่อให้นอนด้วย มีเสียงจิ้งหรีด อย่า อุ๊ย คุณต้องอยู่กับกระสือดิ คุณอยู่กับคนไม่ได้นะ อืม อ้ายอย่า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  ดูกระหังตามเราอ่ะ นี่ในธีม ก็จะมีแบบ ผีแบบ ก่อกวนเราเป็นระยะระยะ นี่นั่นนะเขาทำแบบทำดีเหมือนกันนะคะ นี่วัดร้างไร้ธรรม นี่ เขาจะทำแบบ โครงสร้างแบบว่าเป็นคล้ายๆวัดเก่าๆ แล้วข้างในเป็นแบบป่าช้าอะไรอย่างเงี้ย อืม มันจะเป็นธีมฮาโลวีนเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบนะคะ มาเที่ยวฮาโลวีนก็ลองแวะมาที่นี่กันได้นะคะ ก็ถ้ามาโซนนิทรรศการเนี่ย แอดว่าไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ สามารถแบบว่าพาเด็กมาได้นะคะ นี่ เขาก็จะมีแบบ นี่ ผีก่อกวนเราเป็นระยะระยะ นี่ ผีกระสือ นี่นี่ หาคู่เจอยังคะ <laughs> เห็นไหมยั่วยวนมากเลยอ่ะ คือผีกระสือนี่เขาจะแบบ มีความเซ็กซี่มากเลยอ่ะ ดูไส้ก่อน นี่นี่ นี่แหละ ลิ้นยาวมากเลย ลิ้นเขายาวมากเลย นี่ ถ้าเกิดว่าเดินเดินอยู่แล้วเจอนี่เราก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ย นี่นี่ ว่าเนี่ยเราก็จะเข้างานมาตรงตรงนี้ค่ะ นี่เราก็จะมีแบบสินค้าจำหน่ายด้วยค่ะ เดี๋ยวเราลองเดินดูสินค้าที่เขาจำหน่ายนะคะ โอ้ยมือปลอม นี่มือปลอม อ๋อลดเฉพาะในงาน อ๋อจะมี เห็นผีทะลุกำแพง น้องเห็นผีทะลุกำแพงตรงไหนอะ
อ๋อถ้าเห็นก็คือโชคดีอะค่ะพวกหนูยังไม่เห็น
<laughs> จะไม่จะได้ไปยืนมองตรงนี้เหรอกำแพงไหน ไม่ อยากโชคดี <laughs> ขำน้องเขาค่ะ
หนูด้วยนะ หนูอยากโชคดีเหมือนกัน
อืม นี่น้องเขาน่ารักอยู่ นี่เขาก็จะมีแบบ สินค้า สินค้าขายด้วย นี่มีหมอนแล้วก็มีหมวก แล้วก็จะมีพวกเสื้อ นี่ เขาบอกว่าถ้าเราเห็นแบบผีอะโผล่มาจากตรงกำแพงนะแสดงว่าคุณจะโชคดีใครอยากโชคดีบ้าง ก็ลองนะเข้ามา <laughs> ในงานนี้เลยนะคะถ้าใครอยากเห็นผีอะโผล่มาจากตรงกำแพงอะ <laughs> ลองลองมาดู นี่ค่ะ วัดร้างไร้ธรรม นี่ ทีมงานบ้านผีสิง นี่ ก็คนก็เข้ามาดูกันเป็นระยะระยะระยะเลยนะคะงานเขาจะมีถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะที่เดอะมอลล์บางแคนะคะ ใครสนใจก็ลองเข้ามาฮาโลวีนที่นี่ได้นะคะเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจบ้านผีสิงเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อ ตั๋วเข้าไปดูอยู่นะคะ เขาจะมีบ้านผีสิงสี่หลัง นี่เดี๋ยวเราทักทายผีหัวขาดนิดนึง ฉันไม่กลัวเธอหรอกฉันไม่กลัวเธอหรอก ไหนหลอกให้กลัวสิ <laughs> เฮ้ยนี่อันนี้เป็นผีหัวขาดอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าไฟมันมืดมากเลยข้างใน นี่แต่เขาไม่มีหัวนะคะ นี่นี่เดิน เดินเข้าไปแล้ว อืมโซนนิทรรศการนี่ผีหัวขาด แต่เราไม่ค่อยเห็นแสงไง ผีหัวขาด นี่ เขาไม่มีหัวนะเนี่ย ผีหัวขาดกำลังจะเดินเข้าไปในวัดร้างไร้ธรรมแล้ว อืม เราก็จะเช็คอินเดินเข้าไปตรงนี้ค่ะมีค่าตั๋วอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทก็สามารถเข้าไปดูนิทรรศการข้างในได้นะคะ คือสามารถพาเด็กมาได้นะคะถ้าโซนนิทรรศการนี้ไม่น่ากลัวมากเท่าไหร่ค่ะแต่ถ้าเป็นโซนของบ้านผีสิงอะแอดว่าน่าจะมีความน่ากลัวอยู่เพราะเขาจะมีบ้านอยู่สี่สี่หลัง นี่ เราก็จะมาออกประตูตรงนี้นะคะ นี่เดี๋ยวแอดจะพา ไปดูโซนที่เขามีค่าตั๋วที่ราคาค่อนข้างสูง นี่ข้างนอกตรงหน้างานเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ เขาจะมีบ้านทั้งหมดสี่หลังด้วยกันบัตรตั๋วเข้าอ่ะเอ่อสามเก้าเก้าก็คือเลือกได้ว่าจะไปบ้านหลังไหนนะคะแต่ถ้าเหมาอ่ะสี่หลังเข้าทั้งสี่หลังเลยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ถ้าเป็นแบบคิวพิเศษไม่ต้องรอคิวอ่ะก็คือ สองพัน บาทเข้าได้ทุกหลังเลยนะคะ ลองดูอยากเข้าหลังไหนนะคะเพื่อนๆลองแวะมาเลยค่ะ เนี่ยแหละ ฮาโลวีน นี่ ตอนนี้เราออกมาแล้ว ออกมาอยู่หน้างานละ นี่
ยาดมหอมมากยาดมเรามีจำหน่ายในงาน
นี่นี่ผีกระสือออกออกมาก่อกวนด้านนอก
ยาดมหอม อ๋อมาขอถ่ายถ่ายรูปไหมลูกถ่ายรูปไหม
ผีกระสือออกมาอยู่ด้านนอก
อันนี้เป็นผีปลอมลูกหนูไม่ต้องตกใจ
หนูกลัวป่ะ
มันเป็นเหมือนการ์ตูนมัสคอตนะลูกเข้าใจไหม
แต่กลัวแต่กลัว
หนูมันเป็นมัสคอตลูกหนูไม่ต้องกลัวนะมีพี่อยู่ตรงนี้เออ อันนี้อันนี้ถ่ายรูปได้หนูไม่ต้องกลัวพี่พี่กันผีให้ละพี่กันผีให้ได้เออหนูหนูมองกล้องมองกล้องลูก
นี่ น้องก็จะกลัว น้องน้องกลัวผีกระสือ
เออหนึ่งสองสามหนูมองกล้องเออ
นี่เด็กเขาจะถ่ายกับ
จังสันละ หนูต้องยากลูกเขาเป็นผู้ภาษาเด็ก
นี่น่ารักอ่ะ
นี่นี่เออเบิ้งกล้องเออนั่นแหละเออ
นี่ แล้วบางทีอ่ะเป็นแบบตัวผีหน่อย
หอมมาก
แล้วจะน้องเขาก็จะกลัว
ชื่นใจ
นี่เดี๋ยวเราก็
ข้างในโซนนิทรรศการหนึ่งร้อยบาทนะคะเด็กๆเข้าได้ค่ะเข้าไปถ่ายรูปข้างในมันจะเป็นแบบย้อนยุคไปเลยนะคะคุณพี่ค่ะ
นี่เราจะไปปิดคลิป ที่ตัวผีกระสือละ อ่ามัสคอต ว้าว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 บ๊ายบาย
มาสองท่านเข้าไปข้างในชมเชยก่อนได้ค่ะ
นี่ ได้เลยค่ะ
มาโซนนิทรรศการถ่ายรูปเก๋ๆค่ะ
ถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เรา
โอเค
ผลิต
โอ้
คลิปดีๆออกมาให้ทุกท่านนะคะ
in inside inside
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมค่ะสวัสดีค่ะ
picture picture อ๋อใส่ได้ใช่ไหมคะ